สร้างสรรค์ความบันเทิงดูเพลินๆ สบายๆ สไตล์ Angel Channel
เออคนใต้แมทแล้วแมทแล้ว
คนใต้เดี๋ยวคนตาย
เอาอีนี่เดี๋ยวมึงจะได้ตายคำพูดคำจาเน้นใช้ชีวิตไม่เน้นมีชีวิตนะมึงนี่
โอ้ยพูดแต่อย่างอ่ะ
เน้นใช้ชีวิตไม่เน้นมีชีวิต
เน้นใช้ชีวิตนะแต่ไม่เน้นมีชีวิตเดี๋ยวก่อน
สี่ห้าแปด
อ่ะพี่พีเขียนอะไรเนอร์อยู่
อย่าลืมอย่าหลับตาอย่าลืมตา
อุ้ยเป็ด
อ่ะ
จะตกใจอะไรก่อนดี
ตอนนี้สามารถกดขา
เปิดกระจกให้เป็ดหน่อยเป็ดจะเข้าไปขึ้นเข้าห้องน้ำป่ะ
ตอนนี้สามารถพี่พีพี่อีคิวบอกว่าอ้าปากทำไมครับ
จริงๆอ้าปากทำไม
มันลุ้นอ่ะ
เป็ดเป็ดมานี่มานี่
ไอคิวพูดตลกสร้างใจอะไรมากค่ะน่ารักขอบคุณค่ะอ่ะทุกคนกดนะคะกดนะคะ
เรายังไม่ได้ขึ้นโปร flash sale อันไหนอีกคิว
ยังเรายังขาด flash sale ไหน
ถูกมากเก้าเก้า
อ๋อ
คนนี้แนะนำเลย
โปรที่จึ้งแขนบางพี่บุ๋ม
โอ๊ย
ไหนซูมซูม
แห้งไว
อุ้ยหล่ออ่ะเขาอยากเป็นเขาเปิดเล็บเขาอยากเป็นนักร้องเกาหลีว่ะ
ไหนเลอะแล้วค่ะพี่พีมันยังไม่แห้งและปิดปากเฮ้ย
แห้งไว
อย่าหยีตาหลีตาอย่างงี้มันก็เลอะที่พี่
เรามี cleansing ค่ะ
เรามี cleansing เฮ้ย
ไม่เห็นดูออกเลยหรอ
ต้องเงยอย่างนี้ค่ะมันจะเห็นใช่อ่าโอเคชอบ
ไม่รู้ไม่เข้าใจ
ขยี้ตาอย่างนั้นมันจะไม่ได้ยังไงลูก
ได้ไหมได้ไหมอันนี้ถูกกติกาไหมครับ
ถูกกติ
ถูกกติกาคุณอะไรคะมา
เก่าด้วย
ว้าว
อุ้ยเมื่อก่อนได้ลาบูบูแลนเพลินด้วยโอ้ซื้อมาเยอะมาก
ดีด็อกลงไว้
ใช้มาตั้งแต่คุณสายป่านน่ะโอเคเลิศเลิศเลิศรอบนี้คุณ Apple ยูลิกลูกค้าเก่ามากๆนะคะตอนนี้อายุประมาณ เก้าสิบห้า ปีแล้วแต่ยังใช้ดีเซ่อยู่
แต่เขายกเลิกแล้ว
แต่ยกเลิกแล้วเพราะว่าอีนี่
ขอบคุณนะคะตุ๊กตาก็คือ
ได้สีม่วงนะครับได้สีม่วงนี้นะอ่ะเก็บเลยเก็บ
ทุกคนต้องขอบคุณพี่คิวนะคะที่เขากดจริงๆ
ขอกล่องหน่อยค่ะ
นี่หรอไม่ใช่อยู่ที่ชีปะ
คือเบา
ตึงตึงตึง
ปึ้ง
ๆหางตามาโตคมละ
ปึ้งเงยค่ะเงยนิดนึงอ่า
อ๋อ
หางตามาคมละ
ตาเลอะอะไรขนาดนั้นเนาะ
เขียนง่ายแห้งไวไม่เลอะ
ขอกรีดแบบฝรั่งบ้างได้ไหม
โซะ
กรีดแบบฝรั่งข้างหนึ่งเลย
ยังไง
ที่ขึ้นมาอย่างนี้เลยอะ
เป็นบ้าเหรอ
เดี๋ยวตามง่ายเดี๋ยวตาม
อ๋อเห็นแล้วด
เขาเรียกอะไรนะ
ขีเส้นที่สอง
หรอ พี่ผมดูเป็นคนรุนแรงอะท่าทาง
เบาๆสิเบาๆมือเบาๆ
อย่าไปพูดชี้นำชาวเน็ตเป็นอะไรเอ่ย
ดูเป็นเฉยๆแต่เรื่องจริงอะพี่ผมเป็นคนน่ารัก อ่ะอายไลเนอร์ตอนนี้เขียนอายไลเนอร์อยู่ตอนนี้นะคะอายไลเนอร์ไม่มี flash sale อะไรทั้งนั้นแต่มีโปรในไลน์เนาะถ้าเกิดว่าไปซื้อหน้าหน้าแบบ
หลับตาไว้ก่อน
ชาวแชทบอกว่าคอแทบหัก
เนี่ยออฟไลน์หรือว่าสีอื่นนะคะไม่มีได้นะตอนนี้อายไลเนอร์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้สองแท่งนั้นหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยปกติหนึ่งร้อยแท่งหนึ่งเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแต่วันนี้สองแท่งเอาไปหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าตกแท่งละ เก้าสิบเก้าจุดห้าเออ
ใช่ สีม่วงจ้ะ เป็นยังไงคะ
ไหนลืมตาที่หนูดิ
ไหน
ตาตาคมขึ้นไหม
เออ
ไหนหันมาดิ
นักร้องเกาหลีเออนักร้องปะเออ
หน้ามาค่ะเดี๋ยวตั้งแต่งหน้ามองต่ำค่ะ
มองต่ำค่ะ
ทุกคนช่วยกันลุ้นมากตอนนี้
ชั้นตาคุณหลบในนะคะ คุณอย่ามองอย่างนั้นสิคะ
ตอนนี้พบกับรายการแต่งหน้าเป็นเพื่อนคุณภรรยา
มองต่ำค่ะ
แต่งหน้ากันเถอะ แต่งกันเถอะ
ผิดที่เพื่อนคุณนะคะไม่ใช่ผิดที่บุ๋ม ผิดที่เพื่อนคุณยอมจ่ายนะคะ
มาแล้วค่ะ
หลับตา
รายการอะไรคะตัว
ไม่ใช่ค่ะช่างแต่งหน้าใหม่ได้ถือกำเนิดแล้ว
เป็นไงคะ
หลับตาค่ะ
คิดถึงเสือแล้ว
เช็ดออกให้แล้วค่ะเอาครึ่งตาพอค่ะ
คิดถึงเสือเลย
ดูไม่ออก
ช่างแต่งหน้าคนใหม่ได้ถือกำเนิดแล้วนะคะแต่งสุ่มๆบุ๋มเมคอัพ
ไม่ช่วยแล้วนะ
ไม่ต้องสงสารพี่พีนะคะเพราะพี่พีเป็นคนเปิด reference ให้จ้า
เราชอบแบบนี้
เขาร่วมสนุกกับเพื่อนเขานะคะเพื่อนเขากดรีมูเวอร์ไปสิบขวดค่ะ ใครตัดคลิปไปตัดช่วงต้นให้ด้วยนะ
ฟ้องให้หมดเรียงตัว รายบุคคล
อ่ะไอเนอร์กดตะกร้าได้เลยตอนนี้ตะกร้าขึ้นฮอตสองร้อยห้าสิบเก้านะชำระเงินได้เลยนะคะขอชำระเงินเลยเดี๋ยวตุ๊กตาจะเปิดให้อีกนะ เนอะไอเนอร์กรีดให้คนอื่นเป็นสิ่งที่ยากนะ
เอาจริงอะที่หนูเลิกเป็นช่างแต่งหน้าเพราะหนูขีดกรีดอายไลเนอร์ไม่ได้
ให้คนอื่นใช่ปะ
หนูก็เลยไม่กรีดหนูก็เลยไม่ชอบแต่งหน้าเลย เอ้า
กรีดอายไลเนอร์กรีดให้คนอื่นยากมากจริง
ๆแล้วเจอคนตาไม่อยู่นิ่งด้วย
และพี่พีเป็นคนตาสองชั้นหลบในอ่ะ
จริงๆแล้วมันเลอะไปหมดเลยพี่พีทอ่ะ
มันหลบในอ่ะ
อ๋อ
เขียนหนวดยังง่ายกว่าเยอะ
อ่ะงั้นเขียน
เริ่ม
สวยหวาน
เสร็จแล้วนะ เขียนให้ขนาดนี้เลขาซื้ออีกชุดหนึ่งเลย ไม่โอเคเรามาโปรถัดไป
พี่บุ๋มไม่ต้องอยากทำเลยนะแต่ถ้าเกิดคิวทำมันจะแย่มากเลยหนูเลยอยากทำแทน
ดีแล้วค่ะ เดี๋ยวคิวทำแล้วโอ้ยโปรนี้ดี
เอาพูดไม่จบสักอย่าง
โปรนี้ดี
อะไร
เป็น
อะไรคะพี่พี
เป็นโปร